สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะคือสาวม้วนวานล่ะ มื้อนี้พามากิน ตำซั่ว ตำซั่วตีนไก่ หอยนางรมหอยนางรมนี่อบแล้วเด้อค่ะเด้ออบแล้ว ลวกดอกกระเทียมค่ะ หวานหวาน อ้อมหางหมูใส่ดอกกระเทียมค่ะ มึงข้าวปุ้น อันเราก็จะส่ง น้ำมันนี่ให้คนน้อยคนน้อย น้ำซอสคนน้อยมากินมาค่ะ มาลงมือกันเลยแซ่บๆมาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันค่ะ แซ่บเลย
แม่ไม่คือเดือนไหน
มาค่ะ ดอกกระเทียมอ่อนๆเขาไปสีกเอาเมื่อนพี่น้องค่ะสีกมาใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้จะกิน หวานหวานกันถ่ายให้ยาวก็นี่ ก้านดอกนี่แก่แข็งกินบ่ได้ค่ะ หยาบ กินทำนี่พอดีพอดีพี่น้องค่ะ พูดนะ ต้มตีนไก่เปื่อยเปื่อยพี่น้องค่ะ เบิ่งหอย เสียดาย เมื่อนไปน้ำบ่ลงคักเลยบ่ได้หลายแต่ก็ได้เกือบคู่ละค่ะ ได้เกือบคู่ก็เลยมาอบ หวานมะกอก หวานมะกอกหวานหอย จักสิบาทนั่นเลยเนี่ย ขอโทษแล้วค่ะเด้อกินอ่าง มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน ผักอื่นบ่มีดอกพี่น้อง มีแต่ต้นกระเทียมเขาเก็บไม้หรอ เพราะว่าสิไปเก็บผักมันเขาเจ้าก็ เอาปุ๋ยราดอหย่างอะ ผักดอกเหลือง ก็เจ้าดูดขี้งัวขี้หมูมาลาดแล้วค่ะ พุ่นแหละรออีกจักเดือนน่าจะกินได้ ว่าจะไปเก็บมองเขาเคยเก็บปีกายเนี่ยก็บักหำ กะบ่คันขึ้นพี่น้องเพราะว่าบ่ได้บำรุงหยังเนาะมันขึ้นเองมัน บ่คันขึ้นค่ะ แซ่บเลยพี่น้องมึงว่าค่ะ
Sit, talk, dance, sit, talk, dance. Sit, dance, talk, dance. Dance,
Dance.
Dance, more dance, more dance,
Dance.
Dance.
อ่อมหางหมูค่ะ แซ่บแซ่บมื้อวานนี่กินหมด3ถ้วยกินผักเล่น กินดอกกระเทียมเล่นพี่น้องค่ะเมื่อวาน
Cat.
นะถามหาแมว นี่แหละคะเนตหลายอย่างเป็นบางฟังนี่จะกินอย่าง ใครแน่จะกินแนวเดียว คือกินหมกน้ำไม้เมื่อน ขันแก้ม่วนสิบ่ได้เด้อค่ะ มันหยาบ อันนี้มันอ่อน ปลาแดกกะนัวนัว มีพี่น้องถามมาว่า ยายพาเห็ดปลาแดกนะ มีคลิปที่พาเห็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิลงให้ จังเข้าไปเบิ่งมีคลิปอันน่ะพาเห็ดอยู่ บอกวิธีเฮ็ดน้ำ ปลาแดกเนาะ ตัวใหญ่ๆนัวๆ ให้มันปลาแซลมอนน่ะโอ้ยเนื้อแดงใจวายค่ะ
Stop! No!
โอเค
No!
จะสะอ่อนบ่พี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ น้ำตำหุ่งเหรอ เส้นขนม เส้นข้าวปุ้นดูดออกมาละ ยายดีเลย ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดอีหยังบุเพิ่นเฮ็ดเวียกอีหยังบุ เสียงเลื่อยไม้
Oh. See, there and Papa.
มึงตีนไก่พี่น้องค่ะ โอ้ตะ แล้วที่ฟงเทตาเจ้าของ
There, Papa. No, no, no.
บ้านมาปะ
อยากกินกากหมูจังเจอไม่มี
มันมีกากหมูป่ะเนี่ย
มีของนอนอะไรกินบ้าง
พี่น้องบางคนเพิ่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะก็เลยถามว่า ยาย เอาปลามาใส่มาเฮ็ดไปแล้ว ปลาแซลมอนมันพะยายเฒ่าไปตกมาให้แล้วค่ะเด้อ ส่วนปลาขาวปลาตะเพียน ยายเฒ่าค่ะ คันผู้ใด เข้ามาใหม่สิบ่รู้จักยายเฒ่าเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดนำกัน เดี๋ยวช่วงเห็ดเพิงออกก็สิได้ไปนำกันค่ะไปตักกุ้งตักหยังให้โรคระบาดที่มันหายไปก่อนยังสิได้ไปหากันพี่น้องค่ะ ตอนนี้บ่ได้ไปหาไผ อันกลุ่มเดียวกันนี่สิกับสิบ่หากันค่ะ เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่า เขาเป็นหรือเขาเจ้าเป็น เดี๋ยวมันจะเป็นการเราไปแปดกันคันบ่เป็นก็ดีไปเนาะพี่น้องนะ ก็ต่างคนต่าง อยู่เหียนเหียนไผเหียนมันค่ะ ยามที่ไปใส่กับไปแต่กับเหียนเจ้าของ เพราะว่า คันข้อยจำบ่ผิดเกือบ 4,000 แล้วพี่น้องค่ะ เดนมาร์ก
Ja. Fish. Bell. Rain.
บัดนี้อยู่บ้านแต่มีแต่กินกับกิน พากันเฮ็ดแต่แนวกิน ไปก็ได้ไปแต่เสาร์อาทิตย์ พ่อใหญ่หยุดงาน จั่งได้พาเด็กน้อยออกไปข้างนอก ไปก็สิบ่พยายามไปสวนสาธารณะ บ่ไป หอมใดคนหลายๆ สิบ่ไปค่ะ ไปคือจั่งไปเอาฮอดกระเทียมป่าไม้นั่นแหละไป สิหลีกเลี่ยงเลยค่ะ ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกก็เลย จะได้เมียบ้านก็จะได้พ้อกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ติดต่อเรียงตัวยังบ่ทันได้อยู่พี่น้องค่ะ เขาปิดอัน เบอร์โทรปิด เขาเอิ้นอหย่างก็แล้ว ออฟฟงออฟฟิศเขาก็ปิด โทรติดต่อยังบ่ได้เลย สาวไปสาวมาเผ็ดติพี่น้องมาเนี่ย ฉีกปลาแดกกัน คิดฮอดคุณนายบุตร ฉีกปลาแดกที่นางมักมัก อ่อมกะแซ่บพี่น้องค่ะ นี่แหละ ขนาดกินสองอย่างสามอย่าง เพราะว่าข้อยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ แต่ว่าหังมันบ่ถนัด มันบ่อนได้อิ่มอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนาะ มันฟัง แกงพี่ป่า
Ég vil á fimm. โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
แกงแยก ฮะ
Ja,
อืม
Mother.
มาจะป้าบนนี้ เอาใครตัวโหย มาเอาไปเลี้ยง ข้าก็ตอนน้อยๆเถียงเป็น มันนี่จักเถียงเป็นจัก ขาเป็น แก้วายอย่างนี้ก็กำปั้นได้เขา อย่างเขา อยากให้พระเจ้าเห็นตอนก็กำปั้นจะมีป่าเพิ่น ยามใหญ่เพิ่นแลนใจฟ้าวแลนนี่ การเห็นบ่จัดใส่จัดใส่ อิ่มแล้วพี่น้องอีกจักตีนกันแซ่บหลาย มาเด้อค่ะมาเด้อ เพื่อนบอกว่าให้กินกระเทียม ข่อยก็บ่แน่ใจว่าตัวนี้มันสิซอยได้บ่ ที่เพิ่นให้กินกระเทียมให้กินกระเทียมเป็นหัวเด้อค่ะเด้อหัวแก่เท่าใดทางดี ให้กินขิงต้มน้ำขิง ขอโทษค่ะแต่กะขมิ้นเนาะค่ะเนาะ กระเทียมนี่ให้กินหัวบ่แม่นให้กินดอกจังซี่เด้อค่ะเด้อที่ว่ามันไปบำรุงปอด ไปอันขับสารพิษหรือหยังกระซังอันโรคนี่ออก กินหัวแก่เด้อค่ะเด้อ ตัวนี้มันหอมคือกระเทียมแต่ข่อยก็บ่ฮู้ว่า มันสิแก้หยังได้บ่ แล้วก็ข่อยก็บ่ได้มักกินดิบ บ่ แล้วก็บ่ได้มักกินดิบค่ะ กินก็สิลวกหรือสิอ่อมสิแกง เพราะว่ากินมันหอมคือกระเทียมก็จริงแต่มันบ่ได้แบบ เป๊ะคือกินกระเทียมบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คันลวกก็แซ่บ อ่อมก็แซ่บข่อยบ่ได้มักกินดิบพี่น้องค่ะ คนที่ให้ข้อมูลน่ะ ขณะที่ว่าให้มันถือก็คือว่า กระเทียมแก่หัวกระเทียมแก่เนาะค่ะเนาะอันนั้นสิเป็นยาค่ะอันนั้นสิเป็นยา กระเทียมอ่อนก็สิบ่ได้ผลคือกระเทียมแก่เนาะค่ะเนาะ แล้วกระเทียมตัวนี้ข้อยคิดว่าสิบ่ได้ผลเพราะว่ามันเป็นต้นเป็นดอกไหมค่ะ ก็ดีเพราะว่ามีของฟรีให้เขากิน แน่พี่น้องเลยกินหมด จานบักแง่ มื้อเชียร์กับปุ้น เชียร์น้ำยากับปุ้น พอละพอไอ้หลี ไว้น้องปลากินน้ำ เมื่อวานเหตุงานทรงครัวเกินว่าคำ แลนกินซูชิ แลนกินแล้วก็แลนไปเฮ็ด นี่คันลวกคันแกงมันละหวานพี่น้องค่ะ มันก็ กิน อุ่นใจว่ากันเนาะ ของมันขึ้นในป่าว่าใช่ยังไง ของมันขึ้นในดินผักทุกชนิดมีพยาธิมั้ย เอากินสุกมันก็อุ่นใจว่ากันค่ะ พูดถึงว่าผักก้อยนะ อันนั้นยกเว้น พยาธิในสัตว์กับพยาธิในผักบ่คือกันเด้อค่ะเด้อ บ่คือกันค่ะ ผู้จังนึงบ่กินดิบเด้อแต่เป็นพยาธิใบไม้ในตับเพราะว่ากินผักสด แซ่บหลายพี่น้องค่ะ เปียบักกอก บักกอกกับมันยายเฒ่ามาแตะบ้านเอามาแช่แข็งไว้ยายเฒ่ามาฝากแล้วไปเมียบ้านปีที่แล้ว สมแซ่บแซ่บ โอ้ย จะที่คือข้าหัวดูดปากตบๆเตียบๆเดี๋ยว ก่อนอื่นกัน ก่อนที่จบคลิปก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะทางเมืองไทยทางเมืองนอกทางฝั่งลาวคือกันค่ะทางทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะทั่วโลกค่ะ รักษาสุขภาพอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะสุขุสุขคนค่ะ โชคดีมีเงินใช้เรื่อยๆสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ